เป็นเช้าที่สดใสดี แต่ไร้ซึ่งมนุษย์ ทุกคนเห็นเจ้านี่ไหม ใช่แล้ว มันคือซอมบี้ไงล่ะ ตอนนี้ไวรัสซอมบี้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว และก็เหมือนซอมบี้พวกนี้จะต้านต่อแสงแดด และออกหากินกันเป็นฝูงนะ กลางวันพวกมันอาจจะน่ากลัวแล้วนะ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยสิ มันฝันร้ายชัดๆเลยละ พวกมันจะแข็งแกร่งกันมากขึ้น มากันเยอะมากยิ่งขึ้น เพื่อฆ่า โอเค ทุกคนครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในโลกของไวรัสซอมบี้ระบาดใช่ไหมเลด
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็วันนี้เราจะมาชีวิตรอด100วันที่ไม่ใช่100 วันจริงๆ
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหม มันก็ไม่ถึง100วันหรอกทุกคน แต่ก็แค่อยากมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ
ครับผม
ก็เลดเคยเล่นมาแล้วนะทุกคน เราก็เลยเอาเลดมาเล่นด้วย
ครับผม
จุดมุ่งหมายของ
ไม่เชื่ออะไรเลยเพราะว่าไม่รู้อะไรเลย
จุดมุ่งหมายของเราก็คือการเขาเรียกว่าสร้างฐานทัพนะหวานเฮ้ยหวานบ้าเลยนั่นเลดเอ้ยพี่คนเราก็จะสร้างฐานทัพเพื่อแบบว่าป้องกันพวกซอมบี้ใช่ไหมเลด
ฮะ นั่นแหละครับคุณผู้ชม
แล้วซอมบี้นี่มันจะมาตอนไหนอะเลสช่วยกูตัดไม้ดิ
มาตอนกลางคืนมาตอนกลางคืนเอาตัดดูตัดดูตัดตัดตั้งแต่ข้างล่างตั้งแต่ตรงข้างล่าง
อ๋อต้องตัดด้านล่างเหรออ๋อโอเค
เห็นว่าข้างล่าง เออลองตัดดูลองตัดดู
แล้วถ้าเราแบบต้นไม้มันล้มทับเราที่เราจะตายปะ
ลองดูดิไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตาย
โหตัดโคตรนานเลยอะไม่ตายก็บ้าแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย คือถ้าตัดทีเดียวมันล้มล้มทั้งต้นนะ
อ๋อล้มทั้งต้นอ๋อ
แล้วก็มันได้หมดเลยทีเดียว
อ๋อโอเคนั่นก็ช่วยกันขุดนี่จึ๊บจึ๊บ
เฮ้ยเมื่อไหร่เสร็จอะเฮ้ย
นี่ไง
นี่ถ้ายืนปุ๊บแล้วก็ตายทันทีเลย
โอ้ได้ลูกโอ๊กด้วยมันกินได้ปะ
ลูกโอ๊กกินกินไม่ได้หรอกปลูกได้อย่างเดียว
โอเคเราได้ไม้มาแล้วมันมีอะไรเนี่ยซอสนี่คืออะไรอ่ะมีที่ใส่อะไรด้วยเนี่ยแปลกๆไม่
อะไรวะ ซอมบี้ซอมบี้มันอยู่กลางวันได้นะ
อยู่กลางวันได้เหรอนั่นเราต้องรีบครับดาบเลสมาเร็วมาเร็วเหมือนตอนนี้จะมี
เออถ้ามันเกิดมาแล้วตอนกลางคืนอะ ใช่ต้องสร้างบ้าน
หินอยู่นะโอเคมีแร่อะไรแปลกๆด้วยเลสเดี๋ยวแบ่งไม้ไปหนึ่งนะอ่ะเลส
อืม แร่อะไรนี้
เอาไม้ไปเพื่อน
อุ้ยน่ากลัวจัง
อุ้ยเราทำที่ขุดก่อนดีกว่าฐานเราต้องสร้างด้วยหินนะเลสใช่ปะ
สร้างอะไรซอมบี้ก็พังไม่ได้อะซอมบี้มันกากเกินแต่ว่ามันปีนได้นะซอมบี้อะ
ใช่เหรอ ปีนได้ด้วยเหรอ
แล้วนี่ซอมบี้แบบเร็วด้วยนะ
นี่คือแร่อะไรอ่ะขุดไม่ได้อ่ะมันตรงนี้ไม่มีหินอ่ะมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ยมีแต่เป็น andesite อ่ะเรา
อืม
ต้องหาหินนะเฮ้ย
What the fuck มองไม่เห็นอะ
เลสมึงก็ต้องใช้ตาทิพย์เดี๋ยววะเลส
กูใส่ shader อยู่ไหม
shader
แล้วกูใส่ทำไมเนี่ยถอดแล้วนะ
ใส่ไง shader
อ้าวพี่ฟรีโต๊ดครับ
อะไร
แย่นะครับลูกพี่
อะไร
เงา
โอ้ไม่นะเลสเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเลสช่วยหน่อยช่วยหน่อยเลสโอ้ติดไฟก็นึกว่าอะไรเฮ้ยมันตีเข้าน้อย
ซอมบี้ไง เอ้ามันติดไฟด้วยเหรอวะ
มันตีเข้าแค่หนึ่งเองอ่ะ
ปกติไม่ติดไฟไม่ใช่เหรอ
นี่แน่
มันเบามากเลยอะโอ้ตีกูตีกู
โอ
อุ้ย
เคมันตายแล้วเราต้องไปลง
มันต้องลงใหม่อะ
เองนะทุกคน
ไม่เดี๋ยวซอมบี้มันเกิดกลางคืนได้ไอ้ยกลางวันได้เหรอวะ
เราต้องรีบคราฟดาบอะเลสนี่ไงมีหินอยู่เดี๋ยวกูขุดไปหนึ่งนี่ไง
มันวิ่งเร็วนะเว้ยเพื่อนแล้วก็ถ้าแบบหลายๆวันแล้วอะมันจะนั้นมันจะแบบมากองกันหน้าฐานแล้วอะ
มันจะโหดขึ้นนะ
มามันเยอะขึ้นแล้วก็น่าจะพังมาหน้าพังอะไรอย่างงี้ได้มั้ง
อยู่ดีก็มันก็มาเองเลยเหรอ
ทำไม มันเกิดเองเลย
ว้าวน่ากลัวจังเลย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
ไม่ทราบว่าเป็นไง
What the fuck เพลงอะไรวะลบแล้วลบแล้ว
อะไรล้มไอ้เลดโอ้โห
นี่ไงครับผมคุณผู้ชม
กูเกือบตายไงเพื่อนเราต้องหาอาหารแล้วเนี่ย
ผมไม่ตายหรอกว่าผมคือเทพเจ้าโอ้กูเบียวแล้ว
เลดเราต้องช่วยกันหาของนะเข้าใจเปล่า
ได้ไม้มาแล้วทำดาบเราต้องขุดหินไว้เพื่อน
เออ
เดี๋ยวเราต้องหาทอชนะครับผม
แล้วคลิปพี่ดี100วันนี่ใครตัดวะ
ตัดเองตัดวันเดียวด้วย
โอ้ my god โหดจังวะ
ทำได้ไงก็ไม่รู้
มาแล้วมาขุดโคกันดีกว่า
เฮ้ยนั่นใช่ถ่านเหรอ
ก็โคไงก็ฐานก็เหมือนกันไอ้เลสจะเล่นมุกกันเนี่ยโควัวนะมุกแบบมุกเก่าๆอะเลสอะไรนะเลส
ไม่ กูโง่จริง โง่จริง
ฮะโง่จริงเออ
กูโง่จริง
เรื่องของมึงแล้วกัน
ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ยเสียงอะไรอะเลสตรงอยู่ไหนอะ
อ๋อข้างใต้เนี่ย
โอ้ยเลสอย่ามาตีกูดิ
ข้างใต้อย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยเป็นล้านเลย
ลม เลสเลส
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นมาเร็ว เลสขึ้นมาเลสโอ้เลสโอ้โห โอ้เลสนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมันฉลาดขึ้นข้างหลังเฮ้ยมันฉลาดมันมาทางนี้ทางนี้มันฉลาด
มันขึ้นได้เหรอ เลสเราต้องวิ่งก่อนแล้วเลสต้องวิ่งแล้วเลส
ซอมบี้แม่งบิ๊กเบรกกูตกเอ้ากูตกอ้ายตก
เลสวิ่งมาก่อนวิ่งออกก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไก่งวง
โอ้มัน slow
ไปเลย
ไอ้เลสกูจะตายเพื่อนโอ้ย
เฮ้ยกูมีแผลลึกกูแผลลึก
ไอ้เลสมันมาแล้วเลสมันมาแล้วหลัง
เฮ้ยมาเร็วเร็ว
เลสจัดการจัดการโอ้ยเลสแล้วไม่มีอาหารน่ะ
ไป แวว แววแวว
นี่ไก่งวงขอกินหน่อยนะ
ไม่ขนาดมือเหรอซอมบี้อ่ะเอาดิวะโอ้โหโอ้โหกากมาก
เหรอ เออ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้มันกัดกูแทบแบบขาดใจตายอ่ะ
โอ้โห
ทำไมมันเด้งอย่างงี้วะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเราได้จากการฆ่าบ้างเนี่ยมีปืน drop ไหม
ปืนต้องหาไปแต่มันหายากมากเลยต้องไปทำเขาเรียกว่าอะไร
โอ้
หาแร่มามั้ง
แล้วคืนแรกจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเดียดีเนี่ยเออ
แร่มันคงไม่อยู่บนฟ้าหรอกเชื่อกูดิ
โอ้ตรงนั้นมีต้นซากุระด้วยเนี่ย
ต้นซากุระ
มาเรามาเรียกว่าฟาร์มอาหารก่อนดีกว่าแล้วเรา
มันเป็น1 กับ2 อุ้ยโอ้โหโดนเต็มเลย
เอ้ย ขอโทษขอโทษโอ้มันจะมืดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
อุ้ย โอ้แย่แล้วทำบ้านต้นไม้ปะ
บ้านต้นไม้ได้นะ หลังจากนั้นพวกผมก็ได้ทำการช่วยกันตามหาทรัพยากรเพิ่มเติมเพื่อมาสร้างฐานที่มั่นชั่วคราวและรวมถึงการหาอาหารไว้กินเผื่อหิวและผมก็ตัดไม้ไปสักพักจนมันโค่นลงมา และเล็กก็มีเลือดใต้เท้าด้วย และอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงสุดน่ากลัวนั่นก็คือ โอ้ยโอ้ยค้างเอ้ยเลด
กูพูดเล่น แย่แล้วแย่แล้วเพื่อนไป
เลดมันเห็นเราเลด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 เต็มไปหมดเลยเพื่อนเพื่อนเลดเต็มไปหมดเลยเพื่อน
ไปเถอะเพื่อนไป กูไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปโอ้ยโอ้มันติดอะไรคุยไม่ช้าเลยโอ้ติด
โอ้ยโดดลงน้ำเลดกูโดดลงน้ำแล้วเพื่อน
ไหมคนติดไหมคน
กูดินนะเลดมันมาเยอะมากเลยเพื่อนเลดกูดินกูดินหนีกูดินหนีกูดินหนีเร็ว
ลงไปไปเร็วเร็วไปลงไปเอาไปที่แล้วกลัวเอาแล้วกลัว
ลงมาแล้ว อ้าวเลด
เอา
อ้าวกูลงมาเพื่อน
เร็วชิบหายเลยโอ้เร็ว
เลดมึงอยู่ในใต้ยังเพื่อน
โอ้ยเร็วเกิน ไปบ้าอะไรวะ
กูต้องไปรับมึงนะเพื่อนวันนึงกูกำลังครับทอดอยู่
โอ้มาดิ โอ้ยไหนวะโอ้ยตายกูตาย
ตายเหรอ
เฮ้ย inventory ยัง
ฮะ
inventory ยังอ่ะ
เออวันนึงเพื่อนเราต้องปรับ game rule แม่ของตกใช่ปะโอเคปรับได้เพื่อน
โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเกิน
เล่นชื่อกูป่ะเพื่อน
มันมีเสียงมันมีเห็นมันมีเสียงหัวใจด้วย
โอ้มึงต้องหาวิธีหรือว่ามึงต่อขึ้นด้านบนก่อนก็ได้นะ โอ้ไม่เลด
โอ้ยโอ้ยกูเกิดไหนเนี่ยอุ้ยแหลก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 โอ้โอ้เซิร์ฟแหลกมากเลยโอ้
โอ้โหโอ้มีเสียงมี
โอ้โอ้
เสียงครวญครางโอ้คนครับผมขออนุญาต
ฮะคุณคาง
TP เลดมานะครับผมไม่อยากอยู่คนเดียว
อุ้ยเมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้ไม่เครื่องมันแหลกเอ้าเออดีแล้ว
มาอยู่นี่แหละเพื่อนของอยู่ด้านบนใช่ปะ
100วันวันแรกก็ไม่รอดแล้วนะครับคนดู
โอ้โหใช่ใช่ใช่
พื้นมีเลือดนะ
เออเลือดกูเองอะ
ซอมบี้หน้าตามกลิ่นเลือดตัว
เราต้องทำกับดักมันเวเลสให้มันตกลงมาแล้วเราแบบมันตีเราไม่ได้ทำได้ปะ
จมูกดี เห็นนี่ป่ะเนี่ยตรงเนี้ยทำได้เนี่ยทำลงไปน่ะขุดลงไปใช่ป่ะแล้วก็แค่อันนึง
ไม่ ทำเป็นที่ตีเออใช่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 แต่เรา
เออเองต้องทำนี้เว้ยทำเป็น slab อะทำเป็น slab หินก็ได้ slab ไม้ก็ได้
อ๋อสแลบเหรอโอเคโอเค
มันต้องเขาเรียกว่าค้าเป็นเดี๋ยวหาให้
มันมีเสียงครวญครางด้วยน่ากลัว
กลาง
มันมีอาวุธอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยแล้วใน
แอ
ถ้าเราขุดออกมานี่คือมันจะไม่เห็นใช่ปะ
ขณะที่พวกผมกำลังสร้างกับดักสำหรับจัดการซอมบี้อยู่
มันจะพังเข้ามาได้ปะเนี่ย
ก็ได้ปรึกษากันไปมาแล้วก็ขุดเหล็กไปพลางๆแล้วจากนั้นสักพัก
พังได้เราจบเพนะ
รอดเหรอเพื่อน
เออถ้ามัน อย่าเพิ่งขุดนะเลสขุดเหล็กก่อนโอเคเสร็จละกับดักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเปิด
ใจเย็นนะเพื่อน มีดาบไหมเนี่ยเพื่อน
ใช้งานได้เลย
ขวาแรงกว่าขวาแรงกว่า
ขวาน
มัน cooldown นานเลยดิ
ขวาน damage เออใช่มัน0.8อะ
ขุดเลยปะมาขุดเลยดีกว่าเพื่อน
โอ้ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันไม่ลงมา
มันไม่ลงอ่ะไอ้พวกโง่มานี่
โอ้ยมันโง่ขนาดนี้วะเลสเราทำมาหลายที่ดีไหม
โง่ขุดแล้วเลย เฮ้ยมาแล้ว
เลสมาแล้วเพื่อน
ลูกพี่
โอเค
เออลงไปพวกมึงอ่ะ
โอเค มันมีโอกาส drop เลยปะไอพวกซอมบี้พวกเนี้ย
เนี่ยฟาร์ม <laughs> ไม่ตอบหาเลย
มันปีนได้เปล่าวะขุด
บินไม่ได้ถ้ามีต้นถ้ามีเถาวัลย์อะบินได้
เจ็บไปดิครับเจ็บไปดิครับกูเนี่ยเจ็บไปดิครับ
โอ้โห
โอ้โห
โหมันน่าถึกมากมันถึกมากเลยพวกเนี้ย
โหมัน
เอาพังเลยเอาขวาน
ความสามารถไม่เหมือนกันเปล่าวะ
ไม่มันมีซอมบี้แปลกๆนะแบบซอมบี้อ่ะที่แบบพังของได้อย่างเงี้ย
พังของได้มีด้วยเหรอ
มี
โหถ้าเราเจอแล้วก็ชิบหายดีวะโอ้เลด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 มันหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยเพื่อนเพื่อน
ต้องอยู่แล้ววะ อะไร โอ้โห
โอ้ โอ้ my god เฮ้ยว้าวมันมีเยอะกว่านี้นะเลดรู้สึกโอ้
แต่ซอมบี้เว้ยเราหาลาวามาแล้วเขาว่าเฮ้ยไอ้
โอ้ยโอ้ยเลด
กัดกู
เอาไปเลยไหมเพื่อนเอาน้องไก่ไปเมื่อจะเช้าวะเนี่ยไปเราต้องลงข้างล่างไปหาลาวาไปเพื่อน
ถ้าช้าครับเอ้ยไอ้เหี้ยมึงถ้าเช้าใช่ป่ะมันก็ไม่ตาย
นี่ มันแร่อะไรเนี่ย ใช่เหรอ
ซอมบี้วันนี้มันอยู่กลางแห่งอาทิตย์ได้
โอเคนั่นเราต้องไปหาลาวาจริงจังเลยเพื่อน
ผม
กูมีเหล็กอ่ะ
น่ารำคาญมากเลยเสียงครับที่ขุดก็ได้ที่ขุดที่ขุดที่ขุด
ด้านหลังอ่ะนี่เอาไปเอาไป
ผมได้อะไรผงอะไรอ่ะผงที่ทำให้คนเมา
ผงอะไรวะ
เซอร์เฟอร์เดผงอะไรวะทำไมมันใหญ่วะ
เหล้าเหรอ
ฮะ
ทำให้คนเมา
เอ้า
โอ้แต่มันเยอะมากนะแบบพอคืนปุ๊บมันวิ่งมาแบบ โอ้โหเป็นล้านเลยทุกคน
เป็นล้านกูบอกเลยเป็นล้าน ถ้าราคาพวกนี้ไม่ได้เราก็ไป immortal ไปได้นะ
ก็แย่ละ
มันเยอะเกินไม่มันเป็นที่ mod เพราะมันเยอะเกินโอ้โห
โอ้เจอเหล็กโอ้โหที่ขุดพัง
ไหว
มาขุดเหล็กกันดิโอ้
โอ้นี่อะไรเนี่ยเหนียววะ
เสียง
นี่เล็กอ่ะอ๋อโอ้ข้างหน้ากูก็มี
โอเค
ข้างหน้าเป็นถ้ำ
โอ้หล่นมาแล้วเช้านี่นะ
โอ้
เช้าแล้วเพื่อนเช้าแล้ว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นอะไรอะไรวะเรียกอะไรวะลีดอะ
ดีจ้ะ
ลีดที่ชาร์จ
โอ้รู้สึกมันจะเช้านะตอนนี้เราต้องรีบไปหาทรัพยากรไปแล้วก็นั่นแหละ
โอ้ ใช่ผมเนี่ยหาได้ไปเลยเดี๋ยวไปเผาเหล็กกัน
นี่ขุดได้ปะเนี่ย list all
ครับเป็น มันก็เหมือนโคนะข้อแรกคือนึกว่าโค
ดิสออคือแร่อะไรอ่ะ นี่ได้แร่เขียวๆด้วยอ่ะ copper โอ้เจอเลวิน
ใช่เหรอโอ้ยซอมบี้เป็นล้านนะบอกเลย
นี่ยินเสียงนี่แหละ
ดาบเราก็ไม่มีผมทำขวานแล้วกัน
โอ้เจอพวกทองอ่ะมีพวกทองมีพวกเหล็กอยู่นะ
ได้มาแล้วครับ ทอง ทำมันทำของได้นะเว้ยเนี่ย
ตอนนี้เว้ยเลยสิ่งเราต้องทำก็คือการเขาเรียกว่าฟาร์มของสร้างฐานทัพเว้ยแล้วก็หาพวกไก่ทรัพยากรปลูกพืชทำเป็นฟาร์มเว้ยเราจะอยู่จนไม่มีวันตาย
หาของ นั่นแหละครับ อ๋อ สุดยอดจริงๆครับมันมีหนามหินด้วยเหรอวะว้าว
หินงอกหินย้อยไงเราเป็นนักหาทรัพยากรเว้ยตอนเนี้ย
โคตรเท่เลย ว้าวมี chicken ด้วยขุดต่อไปอะต่อไปต่อไป
ต่อไป what the fuck
แร่เขียวๆนี่จะเมาไหม
เมาทำไมมันถึงเมาวะ
เขียวๆเนี่ย ไม่เตรียมไว้อะทำข้ามแล้วกัน
<laughs>
copper มันคือ copper What is copper อะไรวะ cave root คืออะไรเพื่อนมันกินได้ด้วย cave root cave คือถ้ำ root คืออะไร
Cave root
เอาไปภาษาอังกฤษเทอะ
ผลไม้ถ้ำเหรอ Cave root
พวกคุณแต่นั้นน่ะหินนอกหินย้อยอะแล้วมันลงมา
โอเคอ๋ออาจจะเป็นขี้อะไรก็ได้นะ
แล้วไอ้ตรงเถาวัลย์มีสีน้ำเงินติดด้วยคืออะไรวะน่าสนใจจริงเลย
ดอกเถาวัลย์เนี่ย
อะไรคือดอกเถาวัลย์อ๋อกินได้เว้ย
อ๋อนี่มันกินได้
ไอ้พวกเนี้ยมันกินได้
โอเคกินได้ก็เก็บเอาไว้เว้ยโอเคเราก็ได้หินมาพอสมควรนะเฮ้ยซอมบี้เลด
อะไรอะไรเกิดขึ้น
เจอซอมบี้ปะ
ไหวป้าวัยรุ่น
ไหวมีซอมบี้อาบังเนี่ยเว้ย เอ้ยใครตีกู
เฮ้ยซอมบี้ตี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 
เลดมึงตีก
ซอมบีู้ซอมบี้ซอมบี้ตีซอมบี้ตีเมื่อกี้เกิดอาการซอมบี้ตี
ไม่มันตีด้านหลังไอ้เลดโอ้
ไม่ซอมบี้ตีเพื่อนเมื่อกี้ซอมบี้อ้อมข้างหลังกูเห็นเมื่อกี้คาตาเลย
ก็เฮีย แล้ว เลดมึงตอแหลมวะ
มันคือสีสันของคลิปเดี๋ยวคนดูจะ
สีสันของเกมบ้าเลยเดี๋ยวเนื้อมันเด้งตกใจหมดเลย
อะไร มันต้องมาอร่อยเว้ยคนเลยเด้งนี่ตรงนี้มีเหล็ก
พอผมทำการขุดแร่เสร็จเรียบร้อยก็ได้เตรียมตัวย้ายบ้านและระหว่างทาง
ไปงั้นเราของเก็บของกัน สร้างบ้านดีกว่าไป
ที่หาที่พักใหม่
เช้าแหละ
ก็ได้แวะตัดไม้แล้วก็หาอาหารนิดหน่อย
ไม้ยังไม่พอ ต้องไปหาที่โล่งๆสร้างอะไร
เอ้ยฆ่าหมูอะไรแล้วก็ขึ้นที่สูงดีกว่า
ไปเหี้ยแล้วมืดขึ้นตรงนี้แหละเพื่อนขึ้นตรงนี้แหละเชื่อกู
แล้วผมก็หันไปเจอ เฮ้ย
ฟรีโตสรู้หรือไม่ถ้าเราตีแกะนะแกะมันจะไล่งับตูดเรา
มึงไม่ตัวสีฟ้าก็น่ากลัวเลยไปแล้วข้ามอีกฝั่งแล้วก็สร้างฐานทัพดีกว่า
ผมคือผี
เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันเป็นสีฟ้าเอ้าอะไรเนี่ย
เอา เอา
บั๊กเหรอมึงเห็นปะ
อะไรเนี่ย กลับละอ๋ออยู่เห็นอยู่ฝั่งนี้เป็นสีปกติเว้ย
นี่เห็นเหมือนกันปะ เลสเป็นซอมบี้
ทำไมฝั่งนั้นไม่เฮ้ย
เลสไอ้กล้องที่สูงเพื่อน
มันเกิดมาจากรถเต็มเลย
เลสขึ้นที่สูงแล้วเลสมันมาเยอะมากเพื่อนมาเร็ว
มันคืออะไร มันข้ามมาไม่ได้ข้ามมาไม่ได้เอาชิบหายข้ามได้
เอ๊ะเราต้องอยู่บนต้นไม้เว้ยนี่คือทาซาน
มันเป็นลานเลยไม่มันไปฝั่งนั้นเป็นสีฟ้า
ใช่หรือว่าเป็นโลกกลับด้านวะ
มันจะฟ้าแล้วกับด้านเนี่ยกูอ้วกอีกก็ไม่เอา
โอ้มันเป็นโลกที่เราเข้าไปไม่ได้โอ้มันปีนต้นไม้เป็นแบบวะ
โอ้ ย ไม่มึงเห็นไอ้ตัวฝั่งตัวนั้นที่ยืนอยู่อะแล้วเต็มเลยยุยเหี้ยเนี่ย
เลสเราต้องสร้างฐานทัพโอเคทุกคนฐานทัพเราอยู่บนต้นไม้นะครับ
มันนอนแมลงเลย ผมว่ามันจะสมจริงกว่านี้นะถ้าว่าเราวางบนอากาศแล้วมันพังได้อย่างเงี้ยเท่มากเลย
อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยเลสมันมาเยอะมากว่ะ
แล้วเมื่อไหร่กูจะหายตัวสีน้ำเงินวะ
เอางี้แล้วกันนะเพื่อนก็คือเราจะสร้างบ้านต้นไม้เว้ยแล้วก็ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเราตอนกลางวันแล้ว
ไม่ เราต้องมีตัวล่อป่ะตัวล่อตัวล่อ
ตอนกลางวันแล้วค่อยมาล้อมเว้ยค่อยมาล้อมเป็นฐานทัพอ่ะตัวเราไม่มีบ้าเหรอ
ตัวล่อ เฮ้ยน่าสนใจกูตกไปเนี่ยไม่ตายอะไม่มีการก็ตายอะ
เราไม่มีเตียงเอาไว้ save เลยอ่ะ
แล้วฆ่าแกะไว้แต่แกะเกมนี้โหดมากเลยแกะมันสามารถไล่ล่าได้
โหไม่น่ากลัวหรอก
แล้วทำไมตัวกูดำวะ
เอาเป็นว่ามึงกินเห็ดเมาเข้าไปเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอเคเสียงซอมบี้นะ
อ๋อเสียงกูตบตบตบ
โอ้
เพื่อความปลอดภัยของลูกหลาน
โอ้มีเลือดด้วยยอดเลย
ไม่เคยเห็นเลือดเหรอวะอันตรายจังเลยเลส
ว้าว เฮ้ย นี่ครับผมระวังนี่ไปนะแล้วก็ใส่นี่ไป
เนี่ยเดี๋ยวตอน
ใส่ไปอ่ะ
พอเช้าเราก็จะทำบันไดตรงนี้เข้าใจปะ
ปันใบนะครับผม
โอเคต่อไปเราก็แค่รอมันเช้านะครับซอมบี้
เออมันแฟนคลับมาขอลายเซ็นเลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
เสียงมันนกหวีดอะหรือว่าเป็นเผ่าอินเดียแดง
เออไอ้กูตก
เอาเลสเลสเพื่อน
เอากูตายได้ไงแล้ว
โอ้ เลสแล้วนึงเลสทำไงดีเนี่ย
ไม่ต้องห่วงว่าผมน่ะนะเก่งมาก
โอเคเลสล่อไว้เพื่อนล่อไว้ล่อไว้
ตายอะไรอ่ะ
โอเคเลสกูลงมาด้านล่างก็สำเร็จแล้วเพื่อนเราจะทำกับดักเราทำกับดักเราทำกับดักเพื่อน
ไม่ตายเหรอ สุดยอดเพื่อน เออทำเลยทำเลยกูรออยู่กูรออยู่เอาเลยเอาเลย
มึงตายแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูวิ่งไป
TP Reaper ขออนุญาต TP ทุกคนเลสอย่าเพิ่งขุดโอเคเรามาสร้างฐานกันก่อน
โอ๊ย กูทำไมแล้วข้างบนอ่ะ
เอาของไปเอาของไป เอาของไปเอาของไป
แล้วข้างบนอ่ะไม่กูมีของอยู่แล้ว
ไม่อันนี้เราทำเพื่อฆ่ามันเฉยๆไงเดี๋ยวพอมันตอนเช้าเราค่อยกลับเข้าไปเขาเรียกว่าสร้างฐานเราต่อ
เสียงดังดัง100วันอย่าคาดหวังอะไรกับ100วันพวกผมมากนะเพราะแบบไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ใช่มีแค่กบดานหนีซอมบี้อเลสทำกับดักมันต่อเลยเพื่อน
มันต้องมีไม้แล้วต้องทำสแลบนะครับผมนี่นะ
ไม้ไป มันจะฆ่าเราไม่ได้ใช่ปะ
คาดว่าอย่างนั้นนะวางเขาตรงนี้ไหมวางเขาตรงนี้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 ไม่
เนี่ย
ตรงนี้เอออ้าวเออวางปกติเลย
บั๊กว่ะ
โอ้โหเสียงอันนั้นเอาแล้วกูไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็ขุด อย่าขุดตรงนี้นะตรงนี้ถ้าขุดมันลงมาได้นะ
ถ้าเรากดตรงนี้มันจะลงมาใช่ปะ
ใช่เพื่อนเห็นรอยบั๊กเลยโอเค
นี่นะครับ
เรียบร้อยคู่หู
นี่แหละสุดยอดไปเลย
สุดยอดกับดักนี่แน่พวกซอมบี้นี่แน่ นี่แน่ฮะโอ้ก็
อุ้ยอุ้ยโหโหกระเด็นกันโอ้โหโอ้
นึกว่ามันเดินเข้ามาบ้าไปแล้วโอ้โหโอ้โห EXP EXP
โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้เฮ้ยแม่บั๊กเอ้า มองแบบนี้มันว้าว
อะไรวะเพื่อน
แบบกูบั๊กอ่ะอ๋อมันสามารถมองแบบเหมือนแบบกด
เป็นยังไง
F3 แบบที่มันเล่น USC บ่อยๆอ่ะตายเหอะโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดตูดมันกัดตูด
โอ้โอ้โห โอ้ยมันกัด กัดเหรอ
เบ้งเบ้ง เบ้งตายตายตายเหอะอุ้ยอุ้ยกูโดน
โอ้
น่าเริ่มเช้าแล้วมั้ง
ยังไม่เช้าเลยอ่ะเหลือเช้าแล้ว
ตายแล้วขึ้นวะ ใช่เหรอโอ้ยโอ้ยกูโดนอีกแล้ว
<laughs>
โดนอย่างเดียวเลยอะไรครับเนี่ย
ขวานดีกว่า
ตายกูจะตาย
เอาอาหารไปเลสมึงอย่ามายืนใกล้ดิวะ โอเคเช้าไม่เรียบร้อยเลสแล้วปลอดภัยแล้ว โอเคบ้านต้นไม้เรา
โอ้
โอ้มีตัวต้นไม้ตัวหนึ่งโอ้เหมือน creeper เลยเลสเลสเหมือน creeper เลยไปเลส
ทำไมวะทำไมอะเกิดขึ้น
ดูดิ โอ้ยมันไม่มีแขน
ใช่เหรอบั๊กเปล่าหมดแล้วมั้ง
โอเค เราขึ้นไปเก็บของแล้วไปสร้างบ้านตรงที่โล่งดีกว่าโอ้ my god โคตรสุดยอดเลยทุกคนบ้าไปแล้ว
ขอฆ่าหมูก่อน
โอเคเก็บอาหารเก็บเสบียงเอาไว้เรียบร้อยการผจญ
โอเค เราย้ายที่ไปที่ไหนอะ
ระยะเป็นที่ที่ไกลแสนไกลเลย
เราจะไม่สร้างรกรากหน่อยวะ
นี่ไงตรงนั้นไงตรงนั้นไงเพื่อน
ไปกันเถอะคุณผู้ชม
โอ้มันเป็นสีฟ้าแล้วโอ้เสียง
โอ้ยเฮ้ย ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เอาปลาไหลมันไปไม่ได้อะที่ตรงนั้นมันทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดเลยอะ
เป็นสีขาว
นั่นคือทุกอย่างมันแมปมันบั๊กไปหมดเลยอะ
ไม่ใช่บั๊กอันนี้เป็นมอดของมัน
ใช่เหรอ
โอ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินเฮ้ยกูเดินไม่ได้เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยกูคานเฮ้ย
โอ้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 
อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขวิดกู
โอ้ไอหมูป่า โอเคเอ้ยโอเค
ตัวกูบั๊กอ่ะ
มันต้องออกมาจากที่ที่นี้อ่ะเอาไปไรเนี่ยเลสงั้นไปที่อื่นดีกว่า ทางนั้นไปไม่ได้เหรอ
ไปเหรอครับคุณฟรีโดส
มันไปไม่ได้เพราะว่าภาพมันบั๊กเว้ยมีไก่ด้วยเลสมีไข่ด้วยเว้ยไข่ไปกัน
ครับ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะเสียงแบบเกราะเดินอ่ะเหมือนคนใส่เกราะเดินอ่ะแต่ดังต๊อกแต๊กอะเหมือนแบบกรอกแกรกอ่ะ
อ๋อเออเนาะเหมือนอัศวินเลย
ผมจริงจริงผมจริงจริงโอเคฝั่งเราไปไม่ได้นะ
เนี่ย เป็นสีฟ้าหมดแล้ว
ยังไม่เริ่มเป็นสีฟ้าของเราเป็นของกูเป็นสีขาวอ่ะโอ้ไฟกอด
มาเร็ว
เคขึ้นมาแล้ว100 วันไม่ได้ทำอะไรเลยน่าจะอยู่เนี่ย
ใช่โอ้ยค้าง
โอ้ยอะไรเฮ้ยอันนั้นหมูป่าดำเหรอ
ให้หมูป่าหมูป่า
หมูคุโรบุตะเปล่าหมูดำไง
ไปต่อที่วาเลน
อร่อยนะ
ไม่ลอยเว้ย
อยากเจอจระเข้โลกิอ่ะ
มีเหรอ
แบบหมายพูดเหมือนกันเลยมีได้ไงวะ
ไม่มีแกะด้วยเลส
เฮ้ยอย่าแกะเหรอฮะแพะแกะบ้าเลยแพะ
แพะอ๋อโอเคเท่าที
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นแกะดำ
นี่ตายไปซะ
ไอ้พวกแพะดำเฮ้ยอันนี้แพะน้ำตาล
ระเบียงเอ้ยมีนก
โอ้ยได้ตัวอะไรนี่
เดี๋ยวฆ่านกไม่ได้ตกใจ
โอ้ยแหลกแหลก
ตายไป
นี่ผมทำเพื่อความอยู่รอดเสมอ
ใช่ความอยู่รอดของพวกเรา
นก นกมีอะไรกินนกมีอะไรโอ้นกไม่ drop อะไรเลยไม่ drop นะนก
จี้นี่แกะโอเค
นี่ คุณควรถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะได้สร้างถิ่นฐานอันนี้คือตัวอะไรอะไรอะอย่าเพิ่ง
อะไรเนี่ย พังบอล
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรมาขุดดินได้ด้วยอะไรอะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
พลังวิเศษเหรอแล้วขุดครึ่งหัวใจ
โอ้ยมีกวางกวาง
พี่ไปหาเรื่องมั่วเลยพี่โทษจะตายแล้วตายมาเลยนะ
กูไล่ฆ่ากวางเลยกวางมานี่เร็ว
ไอ้คุณช่วยช้าฆ่ากวางได้ลงคอ
กวางมาดิกวางโอ้ยมีฟักทองได้เก็บไปด้วยดีกว่าเอาไปปลูก
เฮ้ยใครมัน drop ในซอมบี้อยู่นี่วะโอ้เดี๋ยวกวางวิ่งอย่างเร็วเลยอันนี้ไม่ใช่กวางป่ะนี่คือตัวอะไรอะ
กวางไง
รามะน่ารัก
รูป
รามะ
โอ้โหเหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะ
รูปหัวใจแล้วมีรูปอะไรรูปแมวเหมียวไง
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไม่เคยฟังเหรอ
ลูกมาลีมีลูกแมวเมียว
มีรูปอะไรอีกนะ รูปแมวเหมียวไม่เป็นโดเรมอนอะรูปหัวใจแล้วมีรูปอะไรอีกนะ
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
โอ
เลดเลดนั่นอะไรน่ะเลดเดี๋ยวมีผู้คนกำลังมาทางเรา
้ โอ้ย FC แฟนคลับดีแฟนคลับก่อนดังเกิน300,000 sub เลย
โอ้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 
300,000 sub แล้วดังไง
นี่มันไม่สามารถจะทำร้ายกูได้เว้ยเพราะว่ากูอยู่ด้านบนเป็นไงล่ะ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว 100 วันไม่ได้สร้างอะไรเลย
เอาก็มันต้องเอาชีวิตรอดไงเลด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บตายแล้วครับพี่ไม่ตายแล้ว ไม่อยู่แล้วตายตายพี่
เลดอยู่ไหนเลดมันจะวิ่งไปไหนวะเพื่อน
จะมาหาโต๊ะค้ามาแล้วไม่รู้โต๊ะค้าไปไหนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลดตรงกูซอมบี้เยอะมากเลยเพื่อนมาช่วยกูหน่อยก็ดีเลดเลดมันมาเยอะมากเลยว่ะมันมาเยอะกว่าเดิมอีกอะเราควรจะมีโล่นะเพื่อนตรงนี้ก็เป็นทำเลที่ดีนะเลดเป็นทำเลที่ดีนะครับตรงนี้
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว คุณผู้ชม ทำเลที่ดีแล้วก็วางไม้ไปนี่ได้ละ
ได้เลยเลดนี่คือหน้าที่วิศวกรเลดในการตกแต่งอาเลดไปตกแต่งซะ
ตายแล้วคุณวีโดส
แล้วก็สร้างฐานของเราอาเลดเอานั่นเลดก็เอาเนื้อไปปิ้งกินซะแล้วก็อย่าไปทำเนื้อตกเข้าใจเปล่า
พูดซะโบราณเชียว
ส่วนกูก็จะมาจัดการซอมบี้ตรงนี้ไปโอ้ my god เยอะจัง ถึงจะมีซอมบี้เยอะขนาดไหนก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะผมมีหน้าที่ต้องไปหาน้ำมาเพื่อทำฟาร์มขนาดเล็ก
เอาเดี๋ยวกูล่อไว้ให้มึงไปเลย
เลดเลดรอไปก็เฮียแล้วก็เฮียแล้วมันตามกูอยู่เนี่ยแต่ก็กว่าจะไปเอาน้ำมาได้ก็ทำผมเกือบตายแหละ
อะไรหลายคนบอกว่าเป็น หลายคน
เฮ้ย แต่สุดท้ายผมก็นำน้ำกลับมาได้อย่างปลอดภัยอันนะ
เฮ้ยพอแล้วมั้งวัยรุ่นถ้าอยากให้ผมใช้ปืนก็อย่าลืมบอกวิธี craft ให้ผมด้วยนะครับผม craft ไม่เป็นปืนมัน craft ไงวะ
น่าจะไม่ถึงใช้ปืนอะเพราะภารกิจเราก็แค่ทำฟาร์ม
ทำฟาร์มมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับทำฟาร์มเนี่ย
ไม่ใช่ทำฟาร์มเลยคือสร้างฐานทัพที่เราไม่มีวันตายเว้ยเราจะได้อย่างแรกเลยคืออาหารไงเพื่อนอย่างสองก็คือ
เมื่อไหร่จะหมดวะ
อย่าไปโง่ให้มันกัดอะ <laughs> ตรงนี้ได้ปะวะได้อยู่แหละหมาเยอะกันเหลือเกินแล้วเมื่อไหร่จะทำฟาร์มเสร็จวะเนี่ย
ผมตายมาล้านรอบ โอ้โอเคครับผมฐานทัพเราคือเป็นฐานทัพไฟฟ้านะเราจะสร้างฐานทัพที่แบบไม่ค่อยสมประกอบอะ
ใช่เพราะว่าไม่พอจะสร้างก็มีพวกตัวมันลุกลานถ้าทำฟาร์มอย่างนี้ไม่ได้ก็ทำอย่างนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยจะเกือบตกเฮ้ยกูมีวิธีอยู่เดี๋ยวทำให้เออได้ละเดี๋ยวมาเลยครับคุณพี่โต๊ด
เรา ต้องสร้างผลผลิตให้มันเยอะๆไว้เลยเราจะได้แบบไม่มีวันตายไงไม่ต้องไปฆ่าหมูไม่ต้องไปฆ่าสัตว์กินแต่เขาเรียกว่ามันฝรั่งสุขภาพดีไม่ต้องไปสู้กับซอมบี้
โอ้ งูมาดีมีลูกแมวเมียวโอ้ยอากาศปืน
มี pumpkin แด pumpkin มาปลูกเอามาปลูกเอามาปลูกปลูกมั่วไปก่อนนะแค่นี้ก็พอแล้วต่อไปก็แค่รอผลผลิตโต
โตเต็มวัยโอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขานั้นโตเต็ม
ใช่แล้วเว้ย เดี๋ยวภารกิจสุดท้ายมันก็คือสร้างเขาเรียกว่าป้อมปราการล้อมรอบไปเพื่อความปลอดภัย
สร้างฐานเรา เราสร้างยังไงเนี่ยมีพวกนี้เยอะแยะเต็มเลยเดี๋ยวได้คุณฟีโต้เราต้องมีหินมากกว่านี้ต้องขยายฐานหรือเราจะขยายด้วยไม้ไม้ก็ได้มาไม้แล้วเต็มเลย
มันจะขยายฐานยังไงวะมันเยอะมากเลย
แล้วแปรรูปไม้ ทำมานะเอานะหนึ่งสองไปเลยครับผม
สวยเลย
ไปข้างหน้าเลยนะเฮ้ย
ดูสิทุกคนมันตามผมมามันน่ากลัวมากเลย
FC ที่น่ารักถ้าไหนเช้าวะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย
เช้าทีกว่าเช้า
เช้าแล้วโอ้โหมันก็ยังมาไม่เลิกอะ
เพราะว่าผมได้ทิ้งแล้วคุณพี่โต๊ดผมจะทำลงไปตรงต้นไม้แล้วก็ค่อยเลาะไปข้างใต้ดินอ่ะ
อะไรเนี่ยเลส มึงทำอะไรมึงดูด้านล่างมึงด้วยนะ
ไม่ให้ เออไม่ตายหรอก
<laughs> มึงดูด้านล่างมึงดิ
ไม่กลัว
เฮ้ยมันเลื่อนมันลดเรื่อยๆอ่ะ
ลงมา หาอะไรก็ได้มาวาง
โอ้ยเกือบตกโอ้มันขึ้นมาได้เลส
เฮ้ย ใช่เหรอ
โอ้ตัวหนึ่งไงขึ้นได้ไงวะตกลงไป
พี่โต๊ดผมได้มาเต็มเลยวะ
ตายแน่นอน
ผมว่าผมขุดแต่พอได้นี่มันก็นานแล้วนะผมว่าผมขุดมันอะเป็นล้านนาทีแล้วมาพร้อมกับลาวาและน้ำและหินจำนวนเป็นหลายล้าน stack ขุดมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
Oh my god
มาแล้วมารับมาดิ
ได้
มารับหน่อย
มาแล้วเนี่ยเร็ว
เออนี่เราขึ้นเรามาตรงนี้ได้ไงน่ะนี่มันไม่เลาะมันไม่เลาะมาเนาะ
ดูสิ มันมีเยอะมากเลยเว้ย
ไปฮะลาวา
ลาวาโอเคบ้านจะไม่ไหม้ใช่ไหมเนี่ยถ้าวางลาวาเอาหินไปกลัวของตกว่ะ
น้ำ ผมมีอยู่ผมมีอยู่ผมมีอยู่
มาช่วยเคลียร์ซอมบี้หน่อย
ลาวาเหรอ
นี่ไงนี
โอ้แหลก่
ตายกันไม่หมด
ไม่ใช่ภารกิจลาวา
ตายกันไม่หมดเว้ยนี่ตายไปซะ
วันที่เท่าไหร่ไม่ได้นับไปแล้วนะแต่ผมรู้เลยว่าแหลกมากนะครับคุณพี่ต้น
ใช่ดูจำนวนซอมบี้สิ
ถ้าคอมเราก็ไม่ได้กระล่อยกระล่อยกันนะ
เดี๋ยวอยู่นิดหน่อยครับโอเค
เหลือนิดหน่อยครับผมคุณพี่ต้นเลยนะครับคุณก็
โอ้ไม่นิดนะเลสไม่นิดนะ
ทำไมวะเพื่อน
ไม่นิดนะเลสเดี๋ยวอยู่เยอะอยู่นะ
โอ้ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกทำเป็นฐานอ่ะก็ไอ้ที่พี่ต้นทำมาทำยังไงวะไอ้ที่เป็นหินเป็นคล้ายๆคล้ายๆรั้วคล้ายๆรั้วทำไงวะ
โหจะมืดอีกแล้วว่ะเพื่อน ก็เอาหินมาวางเหมือนวางแบบว่าด้านตรงกลาง3แล้วก็ด้านล่าง3อะเข้าใจปะ
อ๋อสแลบเหรออ๋อนี่ได้ไม่ได้ได้ละ
โอ้โหดาบพัง มืดอีกแล้วเลสโอ้เลสช่วยมันมารับหน่อยมารับหน่อยไม่มีบล็อก
อยู่ไหน
มาล่างบ้านมาล่างบ้าน
มานี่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 มาซ้ายเรามาซ้ายเรามาซ้ายมานี่มานี่
โอ้โหสร้างฐานไม่เสร็จแน่เลยว่ะ
เร็วมาเอาได้เหรอ ทันทันอยู่ทันอยู่
มีไม้ไหมอุยตรงนี้หน่อยดิไม่สวยเลย
ตรงไหนไม้ไหนอะ
เนี่ย
โอ้ไม้โอ๊กเหรอนึง
โอ้ไม่มีอะไรเลยไม่มีเหล็กไม่มีดาบป่าจริงๆ เมื่อกี้มันวิ่งมันเต็มหมดเลยไม่ใช่เหรอวะเอาหายไปเลยอะเอาวิ่งออกมาใหม่ละโอ้ my goodness มาอีกแล้วเมื่อกี้
ต้องการทำฐานยังไงวะ
คือกูจะทำให้มันล้อมรอบแบบเป็นป้อมปราการเข้าใจปะแบบสี่เหลี่ยมอะสี่เหลี่ยมอะแต่นี่มันตอนเช้าไง
เออ นี่ก็ทำอย่างนี้เว้ยแล้วก็วางแล้วก็ทำเหมือนแบบมีทางเราไปตีอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่แล้วก็มีทางลงไปตีว้าวนี่ครับวิศวกรสายสร้างนะครับ
ผมมันสายสร้างจริงผมขี้เกียจอะไรก็ไม่เอา
อาหารยังไม่โตเลย
อาจจะไม่โตนี่เรามีทางลงไปซ่าอยู่เว้ย
ตัวนี้ก็ลงไปซ่าได้
นี่เราได้ทางลงไปซ่าแล้วพี่โต๊ด
เฮ้ยแต่กูก็ซ่าได้นะเว้ย โอ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันปีนขึ้นมาได้ต้องทางนั้นก็ต้องจัดการอ่ะ
ได้เหยียบเป็นล้านเลยเพื่อนนะวิ่งพวกนี้มันฉลาดจริงเลยวิ่งเข้ามาหาเราวะ
ใช่ฉลาดมากโง่จริงๆก็ฐานเราก็เสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้เราปิด100วันกันเลยดีกว่านะก็โอเคครับทุกคนสับ100วันที่เรียกว่าไม่ถึงหรอกทุกคนนะก็เป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆนะครับอย่าดราม่ากันนะครับทุกคนนะก็นั่นแหละครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสิ่งที่พวกเราสร้างได้ผมก็ไม่เป็นคนที่เล่น
ยอดเลย
Minecraft เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยทำได้แค่นี้จริงๆนะครับผมนะป้อมปราการโง่ๆนะฮะแต่ว่าเราก็ยังอยู่ได้นะครับถ้าเราไม่ลงไปตายนะครับเรามีลาวาแล้วก็มีอาหารนะครับนี่คือถ้าเรามันโตอ่ะเราสามารถปลูกไม่ได้แบบว่า
นั่นแหละครับผมคุณผู้ชม ครับผมคุณผู้ชม
infinity ทุกคนใช่เราจะไม่มีวันอดตายนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบ100วันหรืออยากให้ทำอีกนะครับขอ
Infinity ใช่ครับผม
5,000 ไลค์นะทุกคนพี่จะทำ100วันอีกนะครับผมแต่จะเป็น100 วันอะไรก็ไปติดตามเราชมกันเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับผม ครับผม ติดตาม บ๊ายบายครับทุกคน
เดี๋ยวโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย